วันนี้ย่าก็ มา ปลูก กระท่อม สมุนไพรใบกระท่อม สมุนไพรต้นกระท่อมไม่ใช่ใบกระท่อมเลย สมุนไพรต้นกระท่อม โตแล้วลงตะกร้าใหญ่สักทีหนึ่ง มาชมกันนะคะ มาปลูกสมุนไพรต้นกระท่อมไว้ชงแบบชา ชงแบบชาจะดีมากเลยค่ะ ย่าก็เลยว่า มาปลูก จะมาสาธิตปลูกว่าเราต้องใส่อะไรบ้างปรุงย่าปรุงดินเยอะเลยอ่ะ แต่ก็แล้วแต่บางบ้านก็มีดินอะไรก็ใส่ลงไป เนี่ยย่าก็เลย มาให้ดู วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาเอา ต้นกระท่อม สมุนไพรต้นกระท่อมเนี่ย ย่า จะลงกระถางใบเนี้ย ย่าจะลงกระถางสักที เนี่ยต้นใหญ่นี่ เห็นไหมงามมาก กระป๋องมันเล็กไง ย่าก็เลยว่าจะลงสักทีหนึ่ง จะลงตะกร้าเนี้ย ลงตะกร้านี้เลย เนี่ยย่าก็เอาดินมาละ ต้นสวยเนี่ยต้นสวยมากใหญ่แต่กระถางมันเล็กไงย่าจะเอาลงตะกร้าใหญ่สักทีเนี่ย นี่เดี๋ยวก่อน เอาดินใส่ก่อนนี่เอาฟางใส่ไปแล้วเนี่ย ฟางกับเศษไม้เศษอะไรย่าก็ใส่ก้นไว้ ไปเดี๋ยวดินมันร่วงหมด มีอะไรย่าใส่ก้นนะ เนี่ยเอาดินมากระป๋องละ ย่าก็จะใส่ไปเลย จะร่วงหมดก็ไม่รู้ดิน รูใหญ่ด้วยตะกร้าเอาที่เคยเอาปลูกเห็ดไง ย่าก็เดี๋ยวฟาดอ่ะเสียดายอ่ะมันต้องซื้อเขานี่ผสมไว้แล้วไงผสมดินไว้แล้ว เดี๋ยว จุ่มน้ำหน่อย ให้เทออกหน่อย ต้นใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวย่าเอาเทออกก่อน โอ้โห เทง่ายเลยนะพอจุ่มน้ำแล้วโอ้ยเดี๋ยวจะร่วงหมดอีก ให้ดูก่อน โอ้รากไม่ค่อยเท่าไหร่ มันมีไส้เดือนแต่ก็งามอยู่นะ นี่ย่าก็จะตั้งไปเลย ตั้งไปเลยเนี่ย เดี๋ยว ก็เอาดินมาใส่อีกสัก สวยนะเนี่ย เดี๋ยวเอาดินมาใส่อีกสักหน่อยหนึ่ง สวยอยู่ แต่ดินมันจะร่วงหมดไง ย่าต้องค่อยๆเดี๋ยวต้องเอาฟางมาหน่อยจิมั้ง เอาฟางมาใส่ ข้างๆนี้เพื่อไม่ให้ดินร่วน ใบสวยมากเลยเนี่ย จะปลูกไว้เอาใบต้มน้ำกิน พอใส่ตะกร้าใหญ่เขาคงจะโตเร็วมั้ง เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยไรใส่ ว่าจะโตเร็ว ให้เขาไปหมดแล้ววันนั้นชำก็ให้เขาไปแล้วพอเป็นแล้วก็อีกต้นหนึ่งย่าก็ให้เขาไป สัก เหลือไว้ต้นเดียวอ่ะ เดี๋ยวพอโตอีกหน่อยเราก็ชำ สวยเดี๋ยวย่าไปเอาดินก่อน เอาดินใส่หน่อยนึง เอาดินใส่ให้สวยงาม เดี๋ยวเอาดินมาอีกเอาฟางหน่อย เดี๋ยว ย่าก็เอาฟางมาละ เดี๋ยวใส่ฟางข้างๆอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดินมันไหลหมด เอาฟางมาแล้วเนี่ย ดินมันไหลหมดไง ให้ดินโป่งอ่ะใส่ฟางไง ฟางมีเยอะ เราปลูกเห็ดมีไว้เยอะ ไว้ก่อน แค่นี้ก่อน แล้วย่าก็จะใส่ขี้งัวไปหน่อย ขี้งัวนี่หมักน้ำไว้สองน้ำและเอาน้ำรดน้ำต้นไม้ เทใส่ไปหน่อย เพราะมีต้นเดียวย่าก็อยาก ให้มันโต ย่าไม่มีที่ลงย่าต้อง ปลูกแบบนี้น่ะเอาขี้งัวแช่น้ำมาแล้ว สองเที่ยวแล้วเอาน้ำมันรดน้ำต้นไม้ไปสองเที่ยวแล้ว ความเค็มไม่มีอะใส่ขี้งัวไปหน่อย เยอะไปมั้ง เอาออกหน่อยเยอะไป ขี้งัวก็ซื้อเขา ถุง20 บาท 5 ถุง100เดี๋ยวทีนี้เราก็เอาดินใส่อีกหน่อยหนึ่ง พอมันยุบเราก็ใส่เรื่อยๆไง เพราะว่าฟางมันมีเยอะอยู่แล้วย่าก็เลยว่าเดี๋ยวเอาดินมาใส่อีกหน่อยนึง เอาดินใส่อีกหน่อย ดินก็มี ดินก็หมักไว้แล้วนะย่าหมักไว้แล้วแต่ต้นสวย ทีแรกก็ตัดให้เหลือโคนเลยนะไปต้มน้ำกินอะ ว่าแก้เบาหวานแก้อะไรย่าก็เลยก้านแดงนะ มันเป็นก้านแดง กระท่อมก้านแดงเป็นสมุนไพรอ่ะ สมุนไพรปลูกติดบ้านไว้สักต้นหนึ่ง เดี๋ยวพอโตอีกหน่อยก็หักยอดเสียบได้ เสียบก็เป็น เพราะย่าเคยเสียบแล้วมันเป็น ทีนี้อยากจะให้โตอีกหน่อยเอาใบไปต้มน้ำอีกสักเที่ยวหนึ่ง ย่าก็เลยว่า จะปลูกไว้อันหนึ่งปลูกไว้ต้นหนึ่ง ให้เขาไปแล้วหมดแล้วเหลือต้นเดียวแล้ว เดี๋ยวเอาดินใส่อีกหน่อย ย่าก็เอาดินมาละ เมื่อย่าหมักดินไว้ไง หมักผสมไว้ เอาดินมาแล้ว เอาดินใส่ค่ะ ใส่ บนฟาง ใส่บนปุ๋ยหมักเนี่ย อันนี้ย่า อยากได้ปลูกของย่าไว้ต้มน้ำกิน กินต้มน้ำแล้วหอมเหมือนชา แล้วถ้าเราทำงานกลางแดดนะดีมากเลยนะ ต้มอ่ะ ทำงานกลางแดดนะเขาจะสู้แดดดีมาก เดี๋ยวก็ยุบ พอยุบเราก็ใส่ดินอีก พอยุบเราก็ใส่ดินอีกอย่างเงี้ย ย่าก็ เอาดินเก่าๆเนี่ยผสมไว้ แต่ดินเก่าๆอะปลูกพืชแบบนี้ได้ แต่ปลูกพืชแบบ ล้มลุกไม่ได้ พืชยืนต้นได้ อันเนี้ย ใช้ได้แล้ว ย่ายังไม่มีไส้เดือนด้วยนะ ย่าหมักไว้เนี่ย หมักดินไว้ มีไส้เดือนตัวใหญ่ ใส่ไว้ในเนี้ย เขาจะได้ทำเป็นปุ๋ยให้ เพราะมีขี้งัวไส้เดือน โอ้โห ใบสวยมากเลย ทีแรกอะหักไปครึ่ง เดี๋ยวโตอีกหน่อยแตกสาขา นี่พอนั่นนะนี่แตกตรงนี้ใบแล้ว อันนี้กระถางมันเล็ก เขาก็เลยไม่ค่อยออกราก เที่ยวนี้จะออกรากละ เพราะกระถางใหญ่ ย่าก็เลย วันนี้ก็มา ปลูกสักอันหนึ่ง ปลูก สมุนไพร ต้นกระท่อม ปลูกไว้ เอาน้ำรดหน่อยดีมั้ยหรือ จะยกไหวหรือเปล่าเนี่ย จะต้องเรียกหลานมาช่วยยกอะ จะยกไปตั้งที่ ยังไม่มีที่จะตั้งเลย ยังหาที่ตั้งไม่เจอเลยอะ มันเต็มไปหมดเลยบ้านย่า แต่ว่าต้องหาที่ตั้ง เพราะว่า ย่าต้องการเลี้ยงไว้ต้นหนึ่งไว้จะย่าจะไว้กินใบ ทีนี้เดี๋ยวล้างมือหน่อยก่อน มาปลูกหน้าบ้านนี่แหละ ต้องรีบปลูกก็เดี๋ยว เสียงคนมาแล้วเสียงเกี้ยวอะหน้าบ้านคนจะเสียงเกี้ยวตอนนี้จ้ะ คนกำลังเสียงค่อย วันนี้ก็มาปลูกต้นกระท่อมนี่แหละ เนี่ย ย่ายังไม่รู้จะยกไปตั้งตรงไหนเลย แต่ต้นสวยไง ของย่าต้นสวย เดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆหน่อย ของย่าต้นสวยมาก ต้นดีมากเลยอะ ภูมิใจอันนี้ นี่ ย้ายสักทีอะ เดี๋ยวพอย้ายแล้วเขาก็จะต้องแตกกิ่งก้านสาขา ย่าก็เลย แต่ให้เขาไปต้นหนึ่ง ให้ลูกๆไปต้นหนึ่ง ก็ อันเนี้ยไม่รู้เขาไปลงหรือยังแต่ของย่าเพิ่งจะย่าไม่มีที่ลงอะย่าที่ไม่มีก็ใส่ตะกร้าไว้ มีประโยชน์เยอะนะ เพราะว่าก้านแดงมันดีอะแต่ต้มน้ำมาดีแน่นอนเลย ต้มน้ำแล้วขยันกินน้ำเหมือนชาน่ะ กินน้ำแล้วขยัน ขยันมากอะ ย่าเคยกินแล้วย่าทำงานไม่หยุดเลย ปลูกต้นไม้ทั้งวันเลยวันนั้น <laughs> ย่าต้มน้ำกิน อันนี้ก็ลองให้โตอีกหน่อย อันนี้ ก็ คงจะมีแค่นี้วันนี้ไม่มีอะไรมากคือปลูกกระท่อม ปลูกสมุนไพรใบกระท่อมก็จะมีแค่นี้ ไม่มีอะไรมากแต่ แล้วย่าก็จะให้อวดใบกะเพราย่า ย่าแฝนไว้เหือเข้าตาย่า ย่าแฝนไว้ เอาออกเมื่อกี้นี้ งามมากต้นเนี้ย แฝนไว้บนบ้านแฝนไว้หน้าบ้านเนี่ยกะเพราย่าก็งาม เนี่ยย่าแฝนไว้ตรงนี้นี่แฝนไว้เยอะเนี่ย แฝนไว้ไม่มีที่ก็ตรงนี้เขาจอดรถไงก็ต้องแฝนไว้ตรงสูงแฝนจน ไม้ไผ่หักแล้วข้างบนก็เป็นองุ่น ย่าจะถ่ายองุ่นให้ดูข้างบนก็เป็นองุ่น ย่าก็จะโชว์องุ่นย่าด้วย เนี่ยพอเอาบวบงูออกแล้วองุ่นย่าแบบงามมากเลยอะ องุ่นย่างามมากเนี่ย ย่าก็เลยจะโชว์องุ่นย่าซะหน่อย ย่าภูมิใจองุ่นแต่ยังไม่ออกลูกเลย ย่าก็เลย มาโชว์องุ่นหน่อย วันนี้คงจะมีแค่นี้ละจ้า มาโชว์องุ่นแล้วก็ปลูกสมุนไพรต้นกระท่อม แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ